ครับวันนี้จะพามาดู คูโบต้า B6000 นะครับ ติดใบด้านหน้า หางตัดหญ้านะครับยางใหม่4เส้นนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ โอเคครับลองวิ่งดู วิ่ง ครับคันนี้มีใบด้านหน้านะครับมีหางตัดหญ้า ครับพร้อมใช้งานเลยครับ คูโบต้า B6000 นะครับ เลยเครื่อง2สูบนะครับ โอเคนะครับ พร้อมใช้งาน ดูน้ำสิดูน้ำดูน้ำ ครับดูน้ำนะครับ